กองพันทหารมาที่31กองพลทหารราบที่15มีการจัดหน่วยตามอัตราการจัดและยุทธโภปกรณ์17ทขีด55กอเป็นหน่วยกองพันทหารมาลาดตระเวนโดยใช้ยานรบประเภทรถล้อหุ้มกรอบติดตั้งปืนใหญ่เครื่องยิงลูกระเบิดและลํำเลียงคนและรถราดตระเวนสะเทินน้ำสะเทินบกเป็นยานรบหลักปัจจุบันมีที่ตั้งปกติถาวรล ค่ายลบบุรีราเมศต,ตำบลเกาะสบ้าอำเภอเทพาจังหวัดสงขลานับตั้งแต่ปีพุทธศักราช2553จนถึงปัจจุบันหน่วยได้จัดกำลังคนและอาวุธยุโทโธปกรณ์เข้าร่วมปฏิบัติงานในการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ภายใต้โครงสร้างการจัด เป็นหน่วยขึ้นตรงของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค4ส่วนหน้าโดยเน้นการปฏิบัติภารกิจในการลาดตระเวนเส้นทางหลักและเส้นทางรองเพื่อป้องกันเหตุกายที่จะเกิดบนเส้นทางยุทธศาสตร์พร้อมทั้งเป็นหน่วยที่ให้การสนับสนุนหน่วยเฉพาะกิจประจำพื้นที่ตามคุณลักษณะและยุทธวิธีของเหล่าทหารม้าครับสำหรับหน่วยเฉพาะกิจกองพันธ์ทหารม้าที่31นะครับ เป็นหน่วยกองพันฐานม้าลาดตระเวนนะครับมีภาร,รกิจในการลาดตระเวนเส้นทางทั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับรเฝ้าตรวจพื้นที่เพเล็งในเส้นทางหลักทางยุทธศาสตร์นะครับในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเพื่อจํากัดเสรีการบิัาินะครับในการป่อยเหตุในรูปแบบต่างๆนะครับรวมถึงการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับเกี่ยวกับอุบัติเหตุบนเส้นทางนะครับรวมถึงอำนวยความสะดวกในการสัญจรให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยครับ ผมสมัครมาเพราะว่าอยากเป็นอาชีพทหารครับผมชอบในอาชีพทหารครับไม่ได้ต่างอะไรจากที่บ้านครับรู้สึกว่าตัวเองมีระเบียบมีวินัยมากขึ้นครับพอได้เรียนได้สัมผัสก็รู้สึกว่าชอบสวัสดิการมันดีครับหลายๆอย่างครับสวัดิการรวมถึงพ่อแม่ด้วยครับเป็นเชิดหน้าชูตาของที่บ้านด้วยครับก็ได้เรื่องระเบียบวินัยการสามัคคีในกลุ่มเพื่อนของเราในผัดเดียวกันถ้ามีโอกาสผมอยากจะสอบนายสิบให้พ่อให้แม่ภูมิใจครับฝากบอกน้องๆ้องรุ่นหลังครับ เป็นทหารได้อะไรเยอะกว่าที่คิดครับ